ธรรมสวัสดีนักเรียนชั้นป .สาม ทุกคนนะครับ วันนี้ก็มาพบกับพระอาจารย์รัตภูมิ ฐานิโยนะครับ หรือเรียกง่ายว่าพระอาจารย์เป้นะครับ ในหัวข้อที่เราจะมาเรียนกันในวันนี้ก็คือการปฏิบัติตนเป็นศาสนิกชนที่ดี แล้วก็การต่อต้านการทุจริตนะครับ เราไปกันเลยดีกว่า ก่อนที่เราจะไปเป็นศาสนิกชนที่ดีเนี่ยเราต้องเข้าใจความหมายของคำว่าศาสนิกชนก่อน ตามพจนานุกรมฉบับพระราชบัณฑิตยสถานนะครับ ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง นะครับ ได้ให้ความหมายไว้ว่า ศาสนิกชนนั้นคือบุคคลที่นับถือศาสนานะครับ แล้วศาสนาในโลกนี้นะครับก็มีหลากหลายนะครับ อย่างคนที่เป็นชาวคริสต์นะครับ เราก็จะเรียกว่าคริสตศาสนิกชนนะครับ ชาวที่นับถือศาสนาอิสลามก็จะเรียกตัวเองว่าเป็นมุสลิมนะครับ ส่วนผู้ที่นับถือพุทธศาสนาเนี่ยเราก็จะเรียกตัวเองว่าพุทธศาสนิกชนนะครับ ทีนี้ก่อนที่เราจะเป็นศาสนิกชนที่ดีเนี่ยเราต้องรู้จักองค์ประกอบของศาสนาก่อนนะครับ ศาสนาเนี่ยมีองค์ประกอบอยู่สามส่วนนะครับ ก็คือศาสนธรรม ศาสนบุคคล แล้วก็ศาสนพิธีนะครับ เดี๋ยวพระอาจารย์จะได้ลงรายละเอียดทีละอย่างศาสนาบุคคลเนี่ยนะครับในอันดับแรกเลยในศาสนาที่เขาเรียกว่าเป็นศาสนาที่มีพระเจ้า ที่เรียกว่าเทเทวานิยมนะครับ ก็จะมีพระเจ้าแต่ละศาสนานะครับ อย่างเช่นของศาสนาคริสต์ก็จะมีพระยะโฮวาในศาสนาอิสลามก็จะมีพระอัลเลาะห์เป็นต้นนะครับ และหลังจากนั้นเนี่ยก็จะเป็นศาสดานะครับ ศาสดาก็มีหน้าที่ในการประกาศศาสนาประกาศคำสอนนะครับ ซึ่งในศาสนาเนี่ยนะครับอาจจะไม่มีพระเจ้าก็ได้นะครับ มีแค่ศาสดาอย่างเดียวก็ได้ อย่างเช่นศาสนาคริสต์ศาสนาขอโทษนะครับ ศาสนาพุทธหรือศาสนาขงจื๊อนะครับ ที่ศาสดามีหน้าที่ในการประกาศศาสนาสิ่งที่ตัวเองค้นพบขึ้นมา โดยไม่ต้องอาศัยพระเจ้านะครับ อันต่อมาอันนั้นสำคัญมากก็คือศาสนิกชนก็คือผู้ที่นับถือศาสนานั้นนะครับ แต่จริงๆยังจะมีอีกก็คือนักบวชหรือผู้นำศาสนานะครับ ซึ่งนักบวชหรือผู้นำศาสนาเนี่ยก็จะรับนำเอาคำสอนเนี่ยจากศาสดาเนี่ยมาประกาศมาสั่งสอนผู้คนนะครับให้เราได้นับถืออีกทีหนึ่งนะครับ ซึ่งจะแยกกันนักบวชก็คือว่าคนที่เอาตัวเองเนี่ยออกจากการครองเรือนการมีครอบครัวนะครับ ไปเป็นนักบวชศึกษาแล้วก็มาประกาศแล้วก็มาประกาศเผยแพร่ศาสนา ประเภทหนึ่งก็คือนะผู้นำศาสนา อันนี้ก็คืออาจจะเป็นผู้ที่มีครอบครัวอยู่แต่ได้ศึกษาศาสนา แล้วก็ทำหน้าที่ในการเผยแพร่ศาสนาต่อไปนะครับ อันต่อมาก็คือศาสนธรรมนะครับศาสนธรรมก็คือคำสอนของแต่ละศาสนานะครับ อย่างเช่นในพุทธศาสนาเนี่ย คำสอนก็จะถูกบรรจุไว้ในพระไตรปิฎกในศาสนาคริสต์ก็จะอยู่ในคัมภีร์ไบเบิลแล้วก็ในศาสนาอิสลามเนี่ยก็จะอยู่ในคัมภีร์อัลกุรอาน นะครับซึ่งคนก็จะมาศึกษาแล้วก็ปฏิบัติตามหลักคำสอนเหล่านี้นะครับ แล้วสิ่งมาอีกอันก็คือศาสนพิธีนะครับศาสนพิธีก็คือ แบบแผนวิธีปฏิบัตินะครับที่ได้นำบางสิ่งบางอย่างเนี่ยมาจากคำสอน มาเป็นแนวการปฏิบัติเราก็จะได้เห็นเป็นรูปธรรมเป็นชัดเจนมากขึ้น นะครับอุปมาเหมือนว่าศาสนพิธีเนี่ยเหมือนเปลือกไม้ที่ห่อหุ้ม แก่นของไม้ สาระธรรมอยู่อีกทีหนึ่งนะครับซึ่งในศาสนพิธีเนี่ยมันก็จะเป็นสิ่งที่จะทำให้ จูงให้คนเข้ามานับถือศาสนานั่นเองนะครับส่วนในรายละเอียดอะไรเนี่ยเดี๋ยวพระอาจารย์จะอธิบายต่อถัดไปนะครับ ทีนี้มาถึงประเด็นสำคัญก็คือ ข้อปฏิบัติของศาสนิกชนที่ดีนะครับในการที่จะเป็นศาสนิกชนที่ดีเนี่ยมันก็ต้องมีหลักปฏิบัตินะครับ แต่ว่าในบางศาสนาเนี่ยมันมีมากมายเลยนะครับพระอาจารย์ก็ได้รวบรวมนะครับ ทำให้เข้าใจมากที่สุดนะครับสองข้อนะครับข้อแรกก็คือ ศาสนิกชนที่ดีเนี่ยต้องเข้าร่วมพิธีกรรมทางศาสนานะครับ เพราะอะไรครับเพราะว่าศาสนิกชนที่ดีเนี่ยต้องขนขวายศึกษาทำความเข้าใจพิธีกรรมให้ถูกต้องตามหลักศาสนา เพื่อที่จะได้ปฏิบัติตนเป็นศาสนิกชนที่ดีในศาสนาตัวเองที่นับถือ อย่างเหมาะสมถูกต้องและในการเข้าร่วมในพิธีเนี่ยจะได้ทำตัวถูก และเพื่อเป็นการแสดงความอ่อนน้อมความเคารพในศาสนาที่ตัวเองนับถือด้วย นะครับ ทีนี้เนี่ยในศาสนาพิธีเนี่ยนะครับในแต่ละศาสนาเนี่ยมันก็มีเยอะแยะมากมายเลยนะครับ ถ้าพระอาจารย์จะอธิบายเนี่ยก็คงจะเวลา มากเกินไปนะครับขอยกตัวอย่างแล้วกันเอาในพุทธศาสนาก็แล้วกันที่เราคุ้นเคยกัน ในพุทธศาสนานะครับศาสนาพิธีเนี่ยก็จะแบ่งออกเป็นสี่อย่างนะครับอย่างแรกก็คือกุศลพิธีก็คือพิธีกรรมเนื่องด้วยในการอบรมคุณงามความดีทางพุทธศาสนาที่เป็นรายบุคคลนะครับอย่างเช่น การรักษาศีล การแสดงตนเป็นพุทธมามกะการ อุปสมบทนะอะไรพวกนี้นะครับ ต่อมาคือบุญพิธีบุญพิธีเนี่ยก็คือเป็นการทำบุญ เป็นพิธีเกี่ยวกับการสร้างคุณงามความดีเกี่ยวกับการดำรงชีวิตของในสังคม ก็จะแบ่งออกเป็นงานมงคลแล้วก็งานอวมงคลงานมงคลก็จะเป็นงานเกี่ยวกับทำบุญขึ้นบ้านใหม่ทำบุญฉลองทำบุญนั่นนี่อะไรก็แล้วแต่นะครับอีกอันก็คือ งานอวมงคลงานอวมงคลก็คือเป็นงานเกี่ยวกับความตายแล้วก็เรื่องของศพนะครับที่จะต้องทำให้ถูกต้องตามหลักศาสนานะครับ อันต่อมาก็คือทานพิธีทานพิธีเนี่ยก็จะเป็น พิธีในการถวายทานถวายสังฆทานแด่ พระสงฆ์ นะครับเช่นการถวายผ้าป่าถวายผ้าพระกฐินเป็นต้นนะครับ แล้วก็ปกิณกพิธีก็คือเป็นพิธีเบ็ดเตล็ดนะครับว่าด้วยเรื่องมารยาทของชาวพุทธ การแสดงความเคารพการกราบการไหว้การเดินนะครับ หรือการปฏิบัติในศาสนาพิธีต่างๆเช่นการจุดเทียนการถวายผ้าบังสุกุล อะไรแบบนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นหลักคร่าวๆนะครับที่เราส่วนใหญ่ในประเทศไทยที่ นับถือพุทธศาสนาเนี่ยก็พึงจะรู้นะครับแต่ว่าถ้าใครสนใจเนี่ยก็ไปศึกษารายละเอียดให้ลึกลงกว่านี้ได้อีกนะครับ เมื่อเราเข้าร่วมพิธีแล้วเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นกับเรานะครับ ผลของการเข้าร่วมพิธีทางศาสนาเนี่ย ก็จะทำให้เกิดคุณธรรมเนี่ยอยู่หลายประการนะครับโดยสรุปก็คือมีอยู่สี่อย่างคือหนึ่งมีความอ่อนน้อมถ่อมตนเพราะว่าในการที่เราไปร่วมพิธีแล้วเนี่ยมันมีการ สวดการสรรเสริญพระเป็นเจ้าการสรรเสริญคุณพระรัตนตรัยมันก็ทำให้เราตัวเองนะน้อมตัวเองลงแล้วก็เคารพในพระเจ้าเคารพในคำสอนในพุทธในศาสนาที่ตัวเองนับถือนะครับอันต่อมาก็คือความสามัคคีเพราะว่าในการประกอบพิธีกรรมหรือศาสนาพิธีเนี่ยมันก็จะมีหน้าที่อะไรต่างๆที่แต่ละคนเนี่ยจะต้องประพฤติปฏิบัติ นะครับก็แบ่งๆกันไปกันนะครับมันก็จะเกิดความสามัคคีความช่วยเหลืออะไรซึ่งกันและกันนะครับยกตัวอย่างเช่นอย่างในงานทำบุญบ้าน อะไรแบบนี้นะครับใครนิมนต์พระใครอาราธนาศีลช่วยกันยกกับข้าวช่วยกันถวายของพระสงฆ์อะไรแบบนี้นะครับมันก็จะเกิดความร่วมไม้ร่วมมือช่วยเหลือกันนะครับเล็กอันก็คือเมื่อเข้าร่วมพิธีกรรมแล้วเนี่ยมันก็จะเกิดระเบียบวินัยเพราะว่าในศาสนาพิธีเนี่ยมันก็จะมีระเบียบขั้นตอนอะไรต่างๆนะครับที่ต้องประพฤติปฏิบัติอย่างเป็นขั้นเป็นตอนมันก็จะเสริมสร้างให้เราเนี่ยเป็นคนที่มีระเบียบวินัยนะครับอันก็คือความเสียสละเพราะว่าในการมาร่วมพิธีเนี่ยหนึ่งเราก็ต้องสละเวลานะครับสละทรัพย์นะครับมาร่วมพิธีนะครับก็ทำให้เราเนี่ยลดความตระหนี่ตีเหนียวเห็นแก่ตัวลงบ้างนะครับอันนี้ก็คือผลของการเข้าร่วมพิธีกรรมทางศาสนา อ่าอันต่อไปนะครับเมื่อเราได้ไปร่วมพิธีแล้วเนี่ยสิ่งต่อมาก็คือเราต้องรู้จักหลัก ในการจัดพิธีกรรมทางศาสนาด้วยนะครับพิธีกรรมหรือศาสนพิธีเนี่ยก็หมายถึง ระเบียบแบบแผนที่พึงปฏิบัติในศาสนาเพื่อเป็นการแสดงออกถึงการปฏิบัติตามหลักธรรมของศาสนาที่ตัวเองนับถือ หรือ เป็นสิ่งที่แสดงออกถึงสัญลักษณ์ในศาสนานั้นๆในการสร้างคุณงามความดีที่ให้เกิดขึ้นในตนนะครับซึ่ง ในการ พิธีกรรมทางศาสนาเนี่ยมันก็จะเกี่ยวข้องกับชีวิตคนเนี่ยตั้งแต่เกิดจนถึงตายเลย นะครับ สิ่งที่เรา เป็นสิ่งที่เราต้องเรียนรู้นะครับเพื่อที่จะได้จัดให้ถูกต้องนะครับและหลักในการจัดพิธีกรรมทางศาสนาเนี่ยให้ถูกต้องเนี่ย นะครับต้องคำนึงถึงหลักสี่ประการคือหนึ่งถูกต้องตามหลักศาสนานะไว้ว่ายังไงนะครับ การที่เราปฏิบัติพิธีกรรมทางศาสนาเนี่ยเราจะไปเอาหลักศาสนาอื่นนะครับมาใช้ในพิธีกรรมของศาสนาตัวเองเนี่ย มันก็ดูจะไม่ถูกต้องนะครับไม่เหมาะสมนะครับแล้วก็พิธีกรรมนั้นเนี่ย ต้องประหยัด นะครับไม่ฟุ้งเฟ้อไม่หรูหราไม่ฟุ่มเฟือยเกินไป นะครับแล้วก็ในการประกอบพิธีกรรมเนี่ยต้องได้ประโยชน์นะครับประโยชน์แรกเนื่องเกี่ยวกับธรรมะในการปฏิบัติในศาสนาแล้วก็ประโยชน์ ที่มันเกิดขึ้นกับสังคมนะครับและสิ่งสำคัญที่สุดก็คือต้องไม่ขัดประเพณีอันดีงามหรือไป ผิดกฎหมายอะไรแบบนี้นะครับอันนี้คือหลักการจัดศาสนพิธีที่ถูกต้องในแต่ละศาสนาที่พึงที่จะปฏิบัตินะครับ ทีนี้ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับในเรื่องของการปฏิบัติตนเป็นศาสนิกชนที่ดีนะครับในอันดับแรกเราก็ต้องรู้ก่อนว่า เราเป็นศาสนิกชนของศาสนาอะไร นะครับและองค์ประกอบของศาสนามีอะไรบ้าง นะครับอย่างที่พระอาจารย์บอกไปแล้วมีศาสนาบุคคลศาสนา ธรรมแล้วก็ศาสนาพิธีนะครับ แล้วก็ในการเป็นศาสนิกชนที่ดีเนี่ยเราก็ต้องเข้าร่วมพิธีแล้วก็ ปฏิบัติตามหลักคำสอนของของศาสนาที่ตัวเองนับถือเนี่ยอย่างถูกต้องนะครับซึ่งในการต่อต้านการทุจริตเนี่ยก็ถือว่า เป็นสิ่งที่เราต้องประพฤติปฏิบัติเหมือนกันเพราะว่าในการทุจริตหรือคอร์รัปชันอะไรพวกนี้เนี่ย แม้กระทั่งในศาสนาเองเนี่ยก็เป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้อง ไม่พึงที่จะกระทำนะครับ ในตอนนี้เนี่ย พระอาจารย์ก็จะได้มาพูดถึงเรื่องของการต่อต้านการทุจริตนะครับแต่ การที่เราจะมาต่อต้านการทุจริตได้เนี่ย เราก็ต้องรู้ก่อนว่าทุจริตมันคืออะไรนะครับทุจริตคืออะไรนะครับเอาง่ายๆเลยแปลอย่างง่ายๆเลยคือว่าทุกับคำว่าจริตทุแปลว่าไม่ดีครับจริตแปลว่าความประพฤติครับเพราะนั้นทุจริตก็คือว่า ความประพฤติที่มันไม่ดีงามเป็นความประพฤติชั่วนะครับเป็นสิ่งที่ใครๆก็ไม่ชอบนะครับแล้วก็ความประพฤติชั่วเนี่ยแบ่งออกได้เป็นสามอย่างนะครับ อย่างเช่นกายทุจริตคือการทุจริตทางกายนะครับการฆ่าสัตว์การลักทรัพย์การประพฤติผิดในกามนะครับวจีทุจริตก็คือการ ทุจริตทางวาจานะครับเช่นการพูดเท็จการพูดคำหยาบพูดเพ้อเจ้อพูดส่อเสียดแล้วก็มโนทุจริตนะครับคือคือการประพฤติชั่วทางใจนะครับคือความโลภความพยาบาทความเห็นผิดจากทำนองของธรรม นะครับอันนี้ก็คืออย่างคร่าวๆนะครับต่อไป อันดับแรกก่อนก็คือการทุจริตทางกายนะครับเริ่มต้นก็คือการทุจริตทางกายเนี่ยก็เริ่มจากการที่ไปเบียดเบียน ชีวิตมนุษย์หรือชีวิตสัตว์เนี่ยให้ได้รับความบาดเจ็บทุกข์ทรมาน หรือเสียชีวิตไปเลย ยกตัวอย่างเช่นเราไปทำร้าย ให้เขาเนี่ยได้รับบาดเจ็บ ให้พิกลพิการทำให้เขาทุพพลภาพใช้ชีวิตอย่างลำบากหรือการที่ไปทุบตีสัตว์ต่างๆเช่นจับหมาแมวมาทุบตีนะครับหรือเอาสัตว์ มากัดมาชนกันเพื่อให้เราสนองความสนุกเราแต่สัตว์เหล่านั้นเนี่ยได้รับความทุกข์ทรมานตลอด ไปถึงการฆ่าการทำลายให้ชีวิตผู้อื่นสิ้นไปด้วย อันนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ ไม่ควรประพฤติปฏิบัติเป็นทุจริตทางกายข้อที่หนึ่งนะครับ ทุจริตทางกายข้อที่สองก็คือ การที่ไปลักทรัพย์ของเขาไม่ว่าด้วยวิธีการลักฉ้อฉลฉกชิงปล้นนะครับหรืออาการที่เราถือเอาทรัพย์สิน ที่ไม่ใช่ของเรา มาด้วยวิธีการที่ไม่ถูกต้องที่ผิด นะครับอย่างเช่นทรัพย์สินของผู้อื่นทรัพย์สินของส่วนรวมเราเบียดบังสิ่งเหล่านี้ด้วยวิธีการต่างๆเอามาเป็นของตัวเองสิ่งเหล่านี้ก็เป็น สิ่งที่เป็น ประพฤติชั่วทางกายนะครับในข้อที่สอง อันต่อไปนะครับก็คือการประพฤติผิดในกามนะครับการประพฤติผิดในกามก็คือการที่ชายหญิง ได้ไปล่วงละเมิดนะครับสามีภรรยาของผู้อื่นหรือไปนอกใจสามีภรรยาผู้อื่นเนี่ยสิ่งที่ตามมาก็จะทำให้เกิดการทะเลาะเบาะแว้งกันแล้วก็ทำให้ครอบครัวเนี่ยล่มสลายด้วยนะครับสิ่งเหล่านี้ก็ถือว่าเป็นการ ประพฤติผิดนะครับทางกายอีกข้อหนึ่งนะครับซึ่งทางกายเนี่ยก็จะมีอยู่สามอย่างก็คือ การทำร้าย มนุษย์หรือสัตว์นะครับ ให้ได้รับอันตรายหรือเสียชีวิตสองก็คือการลักทรัพย์ ของผู้อื่นมาเป็นของตัวเองด้วยวิธีการต่างๆและสามก็คือการประพฤติผิดในกามครับ อันต่อไปก็คือการทุจริตทางวาจาก็คือการประพฤติชั่วทางคำพูดนะครับ ซึ่งมีอะไรบ้างเดี๋ยวอาจารย์จะได้มาอธิบายเพิ่มเติมนะครับ อันดับแรกก็คือการพูดเท็จก็คือการพูดด้วยความจงใจ มุ่งที่จะให้ผู้ฟังเนี่ยเข้าใจผิดจากความเป็นจริงก็คือการพูดโกหกนั่นแหละครับ ให้มันผิดจากความเป็นจริงไป นะครับ สมมติว่า เรามาโรงเรียนปุ๊บนะครับหน้าโรงเรียนไม่มีอะไรเลยนะครับแต่เราไปบอกคนอื่นว่าเอ้ยหน้าโรงเรียนเรามีช้างนะ ทั้งที่มันไม่มีอันเนี้ย ก็คือการพูดเท็จนะครับอันต่อมาก็คือการพูดส่อเสียดก็คือการพูดยุยงให้ คนทะเลาะกันหรือแตกความสามัคคี ยกตัวอย่างเช่นในการที่เราอยู่ในห้องเนี่ยเพื่อนรักใคร่กลมเกลียวกันดี นะครับแต่เราก็ไปพูดยุแยงตะแคงรั่วเนี่ยให้เพื่อนอีกคนนึงทะเลาะกับเพื่อนอีกคนนึงทำให้เพื่อนในห้องเนี่ย ไม่สามัคคีกันนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ไม่ดีเลยนะครับอันต่อมาคือการพูดหยาบคายก็คือการ สรรหาคำพูดนะครับชื่อสัตว์อะไรต่างๆมาพูดเพื่อที่จะให้ทิ่มแทงใจให้คนที่ได้ฟังเนี่ยรู้สึกไม่ชอบหรือไม่สบายใจ นะครับอันต่อมาก็คือการพูดเพ้อเจ้อพูดเหลวไหลนะครับพูดด้วยความคะนองปากพูดไม่รู้จักกาลเทศะนะครับ สิ่งเหล่านี้เนี่ยมันก็จะทำให้เกิด สิ่งที่ไม่ดีตามมามากมายเลยอย่างเช่นเวลาเหมือนพระอาจารย์สอนอยู่เงี้ย ผมก็มีนักเรียนคนหนึ่งลุกขึ้นมาแล้วก็บอกพระอาจารย์ว่าอาจารย์ใส่สบงก็ทรงพลังจังเลยนะ อะไรอย่างนี้นะครับมันก็เป็นคำพูดที่ไม่เหมาะสมที่จะมาพูดในระหว่างที่พระอาจารย์กำลังสอนอยู่ นะเพราะฉะนั้นงดได้ก็งดให้หลีกเลี่ยงนะครับเพราะว่าสิ่งเหล่านี้มันเป็นความชั่วทางวาจาเท่านั้นเลยนะครับโดยสรุปคือพูดเท็จพูดส่อเสียดพูดคำหยาบแล้วก็พูดเพ้อเจ้อนะครับ อันต่อมาก็คือการทุจริตทางใจนะครับ หลายคนอาจจะมองว่าการทุจริตเนี่ยมันมองเห็นได้เฉพาะทางกายแล้วก็ทางวาจาเท่านั้นแต่ทางใจเนี่ย มันเป็นสิ่งที่มองไม่เห็นนะครับแต่สิ่งที่มองไม่เห็นนั่นแหละเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดเพราะว่า ในการทุจริตเนี่ยไม่ว่าจะเป็นทางกายหรือทาง วาจาเนี่ยมันเริ่มต้นจากใจคิดก่อนนะครับ อย่างประการแรกก็คือความโลภอยากได้ของคนอื่นเขาอยากจะเอาของสิ่งนั้นเนี่ยมาเป็นของตนแล้วคิดหาวิธีด้วยวิธีการทุจริต นะครับอันนี้ก็คือคิดนะครับคิดอยากได้ของคนอื่นเขา นะครับ อันต่อมาก็คือพยาบาทปองร้ายจ้องทำร้ายผลาญชีวิตไม่ว่าจะเป็นทรัพย์สินชื่อเสียงหรือชีวิตของเขา นะครับยกตัวอย่างเช่นว่าสมมุติว่าเราเนี่ยกำลังยืนยืนอยู่เนี่ยมีคนมาเหยียบเท้าเราแล้วก็วิ่งหายไปเลย นะครับแล้วเราก็รู้สึกว่าไอ้คนคนนี้เนี่ยอย่าให้เราเจอมันนะ เราจะจัดการมันนะบ้านมันอยู่ไหนเราจะไปทลายบ้านมันให้เรียบเลย นะครับมันทำอะไรที่ดีไว้เราจะไปจัดการมันหรือว่าไอ้ที่มันเหยียบเท้าเราไว้เนี่ยเราจะจัดการเหยียบเท้ามันเนี่ยให้หนักยิ่งกว่าที่มาเหยียบเท้าเราอีกอันนี้คือคิดพยาบาทจองเวร นะครับเมื่อเราคิดแล้วเนี่ยแล้วแล้วสิ่งที่เราคิดเนี่ยมันส่งไปที่ทางกายและลงมือทำเนี่ยและให้เราคิดภาพตามว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ อันต่อมาก็คือความเห็นผิดจากคลองธรรมนะครับ การเห็นผิดนะครับจากคลองธรรมก็คือการเห็นคลาดเคลื่อนจากความเป็นจริงนะครับ เรียกว่าคลองธรรมนะครับยกตัวอย่างเช่นเรื่องบุญเรื่องบาปเรื่องบุญคุณบิดามารดา การทำดีทำชั่วนะครับซึ่งเราจะมีมุมมองเห็นที่อยู่ตรงข้ามกับสิ่งเหล่านั้นเนี่ย มันก็จะทำให้เรา กลายเป็นคนที่ คิดผิดเห็นผิดแล้วก็ไปทำผิดในที่สุด นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยในการประพฤติชั่วด้วยใจเนี่ยมันเป็นต้นเหตุที่นำไปสู่ทาง วาจาแล้วก็ทางกายด้วยไม่ว่าจะเป็นความโลภความพยาบาทความเห็นผิด สิ่งเหล่านี้เนี่ยเป็นสิ่งที่ไม่ดีเอาซะเลย นะครับแล้ว มันมีโทษตามมาด้วยนะครับ โทษของการทุจริตก็คือ อันดับแรกเนี่ย อาจต้องโทษบางเรื่องเพราะว่าบางเรื่องเนี่ยมันผิดกฎหมาย นะครับอย่างทางกาย ทางวาจาเนี่ยชัดเจนเลยนะครับการไปทำร้ายเขาการไปลักขโมย นะครับการไปประพฤติผิดในกามนอกใจมีชู้กับผู้อื่น นะครับสิ่งเหล่านี้เนี่ยมีตัวบทกฎหมาย ลงโทษชัดเจนมากหรือแม้กระทั่งการที่เราไปพิมพ์อะไรลงในโซเชียลมีเดีย ไปบูลลี่ไปต่อว่าไปอะไรเขานะครับสิ่งเหล่านี้เนี่ยก็มีกฎหมายรองรับที่จะจัดการนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย สิ่งเหล่านี้เนี่ยที่เป็นสิ่งทุจริตเมื่อทำไปแล้วเนี่ยเราจะต้องได้รับโทษทางกฎหมายด้วยเมื่อได้รับโทษทางกฎหมายนะสิ่งต่อมาก็คือทำให้เราเนี่ยเสื่อมเสียชื่อเสียง ในชีวิตของเราเนี่ยอาจจะทำดีอะไรมามากเลยแต่ว่าเรามาทำทุจริตเนี่ยเพียงแค่ครั้งเดียว นะครับคุณงามความดีที่เราเคยทำมาเนี่ยมาลายหายสิ้นไปหมดเลยชื่อเสียงเราสั่งสมมาหายเกลี้ยงไปหมดเลยนะครับแล้วก็ทำให้เราเนี่ยหาความสุขในโลกนี้ไม่ได้เพราะว่าจะไปอยู่ตรงไหนก็แล้วแต่ก็มีสายตามีคำพูดที่คอยจดจ้องต่อว่าจากสิ่งที่เราทำทุจริตเนี่ยอยู่ตลอดเวลา นะครับแล้วก็หาความสุขทางธรรมไม่ได้ก็คือจิตใจนะครับมันไม่มีความสุขนะครับเพราะเมื่อเราทำทุจริตแล้วเนี่ยใจมันก็คิดแล้วนะครับอยากไปลักขโมยของเขาเนี่ยเราก็กลัวว่าเขาจะมาเจอของของเราไปต่อว่าเขา นะครับก็กลัวเขาจะมาด่ากลับไปทำร้ายเขากลัวเขาจะมาทำร้ายกลับเรามันก็อยู่อย่างไม่มีความสุขเลยนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย เมื่อเราเข้าใจในเรื่องของ การทุจริตเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องความหมายหรือเรื่องการกระทำทุจริตหรือโทษที่เราเห็นว่าจะได้รับนะครับคำถามต่อมาคือว่าเรา จะยังทำทุจริตต่อไปหรือเลือกที่จะต่อต้านไม่ทำสิ่งเหล่านั้น ก็ฝากให้ทุกคนได้คิดกันนะครับ ในวันนี้นะครับในการบรรยายให้ความรู้นะครับในเรื่องการปฏิบัติ เป็นศาสนิกชนที่ดีกับการต่อต้านการทุจริตนะครับ ก็ขอจบลงมาไว้เพียงเท่านี้นะครับ ก็ขอให้นักเรียนทุกคนนะครับที่ได้รับชมได้ฟังมานี้นะครับจงมีแต่ความสุขความเจริญยิ่งขึ้นไปขออำนวยอวยพร